ในบ้านหลังเล็กๆที่แสนอบอุ่น สมาชิกในบ้านพร้อมกันประสานใจทำสิ่งที่เรารัก โดยร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อบ้านหลังเล็กๆ เพื่อสังคม เพื่อประเทศ และเพื่อโลกของเรา ในปีพุทธศักราช 2516 จากร้านไอศครีมเล็กๆ ธุรกิจครอบครัว พัฒนาขึ้นจนกลายมาเป็นธุรกิจอาหารชั้นนำ ด้วยคุณภาพมาตรฐาน ดูแลด้วยความรัก ความเอาใจใส่ในการปรุงอาหาร และในการคัดเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่ สะอาด เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้า
ตั้งแต่เราเปิดร้านมาเนี่ยนะคะ เราก็ทำด้วยความ รักในการรับประทานเนี่ยอาจจะเป็น passion for good food เนี่ย แล้วเราก็จะทำอาหารที่เรา ทานเองที่บ้านหรืออะไรที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราก็อยากจะเอามาทำให้ ทุกคนได้ทานนะฮะเวลาเห็นคนรับทานอาหารของ S&P แล้วก็ มีความสุขนะฮะจะสร้างบรรยากาศให้คนเข้ามากับครอบครัวกับคนที่รักนะคะได้ทานอาหารที่อร่อยเราก็พยายามทำทุกอย่างใน S&P ให้เหมือนกับที่เราชอบอะและรู้สึกมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาตลอด 40 ปีเนี่ยนะคะ ทุกๆอย่างที่เรานำเสนอเนี่ยก็จะต้องเป็น quality product ก็ทุกอย่างมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็น วัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่ออกมาเนี่ย เราก็จะต้องเน้นว่าคุณภาพเนี่ยมาก่อน นะคะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ เราได้เจริญเติบโตมาจนทุกวันนี้เพราะเราซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ ทุกๆเทศกาลเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆออกมานะคะเพื่อให้ ลูกค้าเราไม่เบื่อแม้แต่ตัวแพคเกจจิ้งเองเนี่ยเราก็เน้นมากๆก็เป็นอะไรที่ทำให้ลูกค้าก็ ไม่หนีไปไหนนะกลายเป็นคอลเลกชันที่เขาจะ look forward ที่จะ ทุกปีจะมีอะไรออกมาใหม่ๆนะคะ ด้วยพลังด้วยความสามารถของผู้มาร่วมงานของเราเนี่ย คิดว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะลูกหลานด้วย ทำให้เราสามารถจะพัฒนาสินค้าจะสามารถจะ ขยายสาขาทั้งในประเทศต่างประเทศนะคะก็เราก็จะมีต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเองตัวเองไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่ปี <laughs> แต่หวังว่าคงจะอยู่ได้อีกนานๆนะคะเพราะว่า หายใจเข้าก็ S หายใจออกก็ P ตอนนี้เราก็ พยายามเตรียมพร้อมไว้ในการขยายงานว่าเราต้องมีบุคลากรที่ มีความ รู้ความชำนาญพอที่จะเข้ามาและทำได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีศูนย์การเรียนนะคะที่รับรองโดยกระทรวงศึกษา แล้วก็จะรับนักเรียนจากวิทยาลัยต่างจังหวัด หรือวิทยาลัยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะคะเข้ามาฝึกงาน Simply Delicious ก็ทุกอย่างใน S&P นี่ก็จะอร่อยหมด แล้วก็จะมีแบรนด์อื่นๆขึ้นมาด้วย ที่ต่างประเทศก็จะมีพัทรา มีสุดา มีร้านอาหารไทยนะคะที่สิงคโปร์เราก็จะมีสยามคิทเช่นนะคะ ในประเทศเนี่ยนอกจากแบรนด์ S&P เนี่ยนะคะ เราก็ยังมีแบรนด์อื่นๆ เช่น Blue Cup Delivery Caterman จัดเลี้ยงนะคะ ร้าน Patio Vanilla Grand Seaside Shokudo แล้วก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่เรา ได้แฟรนไชส์ ไมเซนแล้วก็มีชื่อมากทางด้านหมูทอด ตงคัตสึเนี่ยต่อไปก็คงจะมีร้านญี่ปุ่นอีกยี่ห้อหนึ่งเข้ามานะคะ ก็ในเร็วๆนี้ค่ะ 39 ปีที่เราทำมานะคะ ปีนี้ขึ้นปีที่ 40 ก็คิดว่าเราก็ยังไม่ล้า เราก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะ นำพายี่ห้อ S&P ให้ไปให้ไกลที่สุดนะคะ พวกเราทุกๆคนไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศนะคะ ทุกคนก็ ทำงานด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็ง ทำให้ S&P มีชื่อเสียงจนทุกวันนี้ค่ะ
การเจริญเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกย่างก้าวของ S&P คือความมุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อสร้างสรรค์และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี พวกเราทุกคนคือครอบครัวเป็นกำลังสำคัญของ S&P เราพร้อมที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายเดียวกัน